สวัสดีครับทุกคน ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะในช่วงสัปดาห์นี้ฉันก็ไม่ค่อยได้ stream เลย เรามาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงแล้วกันนะครับ คือช่วงเนี้ย ที่ฉันหายไปไม่ได้ stream ไม่ใช่เป็นเพราะอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามก็น่าจะเห็นข่าวประกาศก็คือตอนนี้ฉันได้เข้าร่วมทีม BaconTime อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งตำแหน่งที่ฉันได้รับมอบหมายมาให้ทำก็คือการเป็น Coach เกม PUBG Mobile นั่นเองครับ แล้วหลายๆคนพอฟังมาถึงตรงนี้น่าจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วฉันไปเล่นเกม PUBG ตอนไหนวะ ฉันย้ายไป PUBG Mobile ได้ยังไง ไปเล่นเกมมือถือตอนไหน ไปเป็น Coach ได้ยังไง หรือบางคนหนักกว่านั้นอีก คือบอกว่าฉันเล่นแต่เกมคอม เก่งกว่าคนนั้นคนนี้ในทีม PUBG Mobile เหรอ ไปเป็น Coach เขาได้ไง คืออย่างนี้ครับฉันอยากจะขออธิบายคร่าวๆนะ ทีม PUBG Mobile ทีมชุดนี้นะครับที่ฉันมาคุมเนี่ย ทีม BaconTime ตอนนี้นะ เป็นทีมชุดที่ เรียกว่ามีความเพียบพร้อมสูงมากในการแข่งขัน ก็คือผ่านการฝึกฝน มีพื้นฐาน มีความรู้ในเกมแน่นมากๆแล้ว คือตอนนี้สิ่งที่ทีมขาดสิ่งที่ทีมต้องการ ต้องการคนที่มาทำให้ทีมเนี่ยมีเป้าหมายเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้ทีมมีความสามัคคีกันเกิดทีมเวิร์กภายในทีม แล้วฉันก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกตัวนั้นที่ น่าจะเข้ามาทำหน้าที่นี้ได้ ทางทีมเนี่ย เขาก็เลย ถามฉันว่าอยากจะลองมาเป็น Coach ดูไหมก็หลักๆก็ไม่ต้องสอนพวกนั้นเล่นเนาะเพราะว่าพวกนั้นเขาเล่นเก่งกว่าฉันแน่นอนอะ่ะเพราะว่าฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้เล่น PUBG มาตั้งแต่แรกนะครับทีนี้พอฉันได้รับมอบหมายงานมาว่าจะต้องเป็น Coach PUBG Mobile มันก็แน่อยู่แล้วล่ะครับฉันคงไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกม PUBG Mobile หรือปล่อยให้ตัวเองแบบเล่นเกมโทรศัพท์ยังไม่เป็นยิงสู้ใครไม่ได้เพราะฉันรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่คนในทีมจะต้องมาฟังเนาะช่วงหลังๆอ่ะตั้งแต่เดือนกุมภาช่วงกลางเดือนฉันก็มีการแวบไปเล่นค่อนข้างเยอะครับเล่นแบบเล่นเยอะจัดเลยเล่นจนแบบ เล่นจนเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเมื่อยเริ่มเมื่อยล้าเริ่มเมื่อยคอเมื่อยไหล่อะไรเงี้ยถึงเลิกคือช่วงนั้นจะ เป็นช่วงที่ฉันจะ stream น้อยหน่อยแล้วก็เล่น PUBG Mobile ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการดูแข่งศึกษาข้อมูล ทีนี้เหตุผลที่ฉันจะมารับ ตำแหน่งนี้จริงๆแล้วฉันเคยบอกกับตัวเองว่าชีวิตเนี้ยไม่ค่อยอยากรับงาน Coach เลยนะแบบฉันรู้สึกว่าการรับงาน Coach มันเหนื่อยมันหนักแต่ว่าเนื่องด้วยความที่แบบ ฉันเสียดายความรู้เสียดายสิ่งที่ฝึกฝนมารู้สึกว่ายังไม่ได้แบบถ่ายทอดให้กับใครยังไม่ได้ส่งต่อแล้วมันรู้สึกว่าเราเก็บไว้มันก็สูญเปล่าคือถ้าฉันแบบเข้ามาทำเป็น content creator แล้วแบบมาทำแบบทำ YouTube หรือว่า streaming แบบ full time อะแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียดายเนาะเราเสียดายแบบประสบการณ์ที่เรามีที่แบบมันหายากที่จะมีก็ที่คนอื่นจะได้อะไรเงี้ยน่าจะเอามาถ่ายทอดแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วฉันเป็นคนที่ชอบถ่ายทอดอะมีอะไรแล้วฉันรู้สึกว่าถ้าสิ่งนี้มันดีก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเนาะมันแต่ละคนก็ต่างมุมมองอะแต่ว่าสิ่งที่ฉันไปเจอมามันก็เป็นอีกมุมมองนึงที่คนบางคนเนี่ยที่ถ้าเกิดว่าเขาได้รู้ได้ฟังมันอาจจะทำให้เขาปิ๊งไอเดียใหม่ขึ้นมาทำให้เขาได้พัฒนาไปต่อได้ฉันเลยรู้สึกว่า ถ้างั้นการเป็น Coach เนี่ยอาจ จะช่วยได้อาจจะแบบการถ่ายทอดประสบการณ์ที่ฉันได้มา วิธีการทำงานต่างๆเนี่ยอาจจะช่วยทำให้ทีมเนี่ยก้าวไปได้ไกลขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปโฟกัสว่าเฮ้ยเราจะต้องวางแผนทุกอย่างคงไม่ขนาดนั้นเนาะสำหรับทีมนี้เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมีความเพียบพร้อมสูงมากนะครับก็หลักๆตอนนี้นะครับฉันคงไม่ได้ stream ทุกวันแล้วเนาะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามใน stream เนาะปกติฉันจะ stream อยู่ใน Twitch เป็นประจำเนาะ หลังจากนี้เนี่ยน่าจะเป็นเน้นเรื่องการทำคอนเทนต์ครับทำคอนเทนต์ลง YouTube แล้วก็เดี๋ยวน่าจะย้ายมา stream ใน YouTube ด้วยแต่คงไม่ได้ stream ทุกวันเหมือนตอนที่ stream ตอนแรกนะครับอาจจะลดลงแบบ จะพยายามให้ได้สัปดาห์หนึ่งสัก 2-3 ครั้งนะครับในการ stream แต่คลิปเนี่ยจะลงแบบถี่เลยก็คือ ก็มันก็ไม่ได้ถี่ขนาดเนาะก็จะพยายามให้ได้3คลิปต่ออาทิตย์นะครับนั่นคือแผนที่วางไว้แต่งานหลักก็อย่างที่ว่านะครับตอนนี้ฉันมา BaconTime หน้าที่หลักคือการเป็น Coach เกม PUBG Mobile นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีสิ่งไหนที่สำคัญไปกว่าการทำให้ทีมเนี่ยชนะครับอันนี้จะเป็นโฟกัสอย่างแรกจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วคอนเทนต์เนี่ยจะลงมาเป็นอันดับ2แต่ก็ไม่ได้จะทิ้งเลยเนาะส่วนคอนเทนต์ที่จะทำจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็จริงๆตอนนี้ฉันคงแบบ ไม่ได้มานั่งศึกษาเกมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนาะทีนี้ มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับคนดูด้วยว่าคนดูอยากดูอะไรชอบอะไร ในปัจจุบันเนี่ย คนน่าจะชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Valorant เป็นส่วนใหญ่คนที่ตามส่วนมากน่าจะตาม Valorant เนี่ยฉันบอกตรงนี้เลยว่าฉันคงไม่อยู่กับ Valorant ตลอดไป แต่ที่แน่ๆเลยคือตอนนี้คือจะไม่ทิ้งครับเพราะว่ายังไม่มีอะไรที่แบบคือมันน่าสนใจหรือว่ามันน่าเข้าไปศึกษาเข้าไปเต็มตัว PUBG Mobile เนี่ยมาแน่เพราะว่าเนื่องด้วยความเป็น Coach แล้วเราต้องมีคอนเทนต์กันนิดนึงส่วนคอนเทนต์รองน่าจะเป็นเรื่องของ Valorant ที่ยังน่าจะทำต่อไปนะครับแต่คงแบบไม่ได้ทำแบบว่าลงแข่งเนี่ยคือไม่ได้เห็นแน่นอนเพราะว่ามันคงไม่มีเวลามานั่งซ้อมแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเวลาเดียวกับที่เวลาซ้อมมันจะไปชนกับการซ้อมของ PUBG Mobile ซึ่งฉันจะต้องดูคนในทีมซ้อมทุกวันอยู่แล้วทำให้ไม่สามารถซ้อมมันก็เลยทำให้ลงแข่งไม่ได้อาจจะลงแข่งขำๆได้ครับอันนั้นก็อีกเรื่องนึง แต่ Valorant คงไม่ทิ้งสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ฉันจะพยายามลงพวกคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับ patch ใหม่ๆอะไรใหม่ๆหรือว่าบางเกมที่เข้าไปเล่นแล้วมันน่าเอามาให้ดูก็อาจจะทำคอนเทนต์ตรงนี้ออกมาเรื่อยๆส่วนในอนาคต คือฉันมีแผนว่าจะทำ vlog อยู่เหมือนกันการทำ vlog เนี่ยมันคือการที่แบบเราออกไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นการถ่ายเปิดบ้านต่างๆการไปเล่นกิจกรรมการพาทีมไปอาจจะไปฟิตเนสหรือว่าไปเล่นกีฬาต่างๆก็อาจจะมีการทำตรงนี้ในอนาคตถ้ายังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตามฉันต่อไปเนาะขอบคุณทุกคนมากสำหรับคนที่ติดตามมาถึงตรงนี้ดูคลิปมาถึงตรงนี้น่าจะเป็นคนที่ติดตามฉันในเกือบทุกๆช่องทางแต่สำหรับใครที่ติดตามเฉพาะใน YouTube อย่างเดียวแล้วมาเห็นคลิปนี้นะครับ ฉันต้องขอรบกวนนะครับ ทุกคนช่วยกด follow ใน IG ให้ฉันหน่อยนะ MickiePP ครับตอนนี้ ใน IG ของฉันเนี่ยเต็มไปด้วยฝรั่งครับแล้วคือแบบ มีคนไทยอยู่ประมาณ 25% ทีนี้ตอนฉันลงคอนเทนต์ ลงรูปเป็นภาษาไทย หรืออัพ IG Story เป็นภาษาไทย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ฟอหาย คือปกติอ่ะคนอื่นอ่ะเขาจะต้องลงแบบลงรูปลง story ลง IG เพื่อให้ฟอขึ้นถูกไหมทุกวันนี้ถ้าฉันลงปุ๊บฟอจะหาย200ต่อครั้งที่ลงมันก็เลย ฉันก็เข้าใจแต่ว่าเขาไม่เข้าใจภาษาไทยเนาะเขาถึงแบบ unfollow unfollow ต่อไปเรื่อยยังไงก็ฝากทุกคน รบกวนช่วย follow นิดนึงนะครับฉันจะพยายามอัพให้มันบ่อยขึ้นแล้วกัน หลักๆตอนนี้ที่จะอัปเดตเลย YouTube น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่า YouTube จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ล้วนๆมันจะไม่ใช่เรื่องของไลฟ์สไตล์มันจะเป็นแบบ ทำคอนเทนต์เพื่อให้คนดูทำคอนเทนต์เพื่อสร้างความบันเทิงแต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์หลักๆเนี่ยฉันจะพยายามให้มันไปอยู่ใน IG นะครับแล้วลองมาก็จะเป็น Facebook Page ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามIG Facebook ด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตาม YouTube อยู่แล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาถึงตรงนี้และรับชมมาถึงตรงนี้ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด sub ใน YouTube ก็สมัครแล้วก็ฝากกด sub นะครับไม่ต้องดูก็ได้ครับปิดการแจ้งเตือนก็ได้แต่ฝากกด sub ให้หน่อยนะครับมันก็มีประโยชน์กับผมมากอย่างน้อยก็ทำให้ฉันได้มีความสุขกันเนาะแล้วก็ถือว่าทุกคนได้ช่วย content creator คนหนึ่งนะครับให้มีกำลังใจทำงานต่อไปแล้วก็ฝากทุกคนติดตามผลงานฉันต่อไปนานๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าฉันพูดอะไรไม่ดีทำอะไรผิดพลาดไปก็มาเตือนได้นะครับสามารถคอมเมนต์เตือนได้หรือว่าแบบทักแชทส่วนตัวมาก็ได้นะครับก็ จะมีประโยชน์กับฉันมากก็สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็มาอัปเดตชีวิตเฉยๆนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตอีกในอนาคตเดี๋ยวก็จะทำคลิปลง YouTube แบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีการอัปเดตชีวิตของฉันเพียงเท่านี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้และฝากติดตามต่อไปนานๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ